สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story อีกแล้วนะครับผม ก่อนอื่นก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารจากทางช่องของเรายังไง ผมรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และท่านก็ยังจะสามารถได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเราก่อนใคร ขอบคุณครับ
ผมมาสรุปไทม์ไลน์การจ่ายเงินเยียวยาให้กับหลายๆคนนะฮะกำลังรอฟังอยู่ใช่ไหมว่าเงินจะได้เมื่อไหร่ขออนุญาตเรียงตามลำดับของวันก่อนนะครับ หนึ่งครับไปดูกันครับพื้นที่สิบหกจังหวัดสีแดงเข้มที่เพิ่งประกาศที่หลังนะฮะ สำหรับมาตราสี่สิบนะครับเงินจะโอนให้คุณ ห้าพัน บาทนะครับในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนครับ ลำดับต่อมานะครับคือพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้มทั้งมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าแล้วก็มาตราสี่สิบขอเรียงลำดับตามวันนะครับเริ่มกันที่มาตราสามสิบเก้ากันก่อนนะครับ มาตราสามสิบเก้าพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มคุณได้ไปก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งเดือนกำลังจะได้เดือนใหม่อีกหนึ่งเดือนใช่ไหมครับเป็นสองเดือนเงินจะโอนให้คุณ ห้าพัน บาทนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเป็นต้นไปครับ สำหรับมาตราสี่สิบในพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้มเช่นเคยครับคุณได้ไปก่อนหน้านี้แล้ว ห้าพัน และกำลังจะได้ใหม่อีก ห้าพัน นะครับสิบสามจังหวัดสีแดงเข้มมาตราสี่สิบเงินจะโอนให้คุณ ห้าพัน บาทนะครับในวันที่ยี่สิบสองและยี่สิบสามกันยายนครับ และปิดท้ายที่มาตราสามสิบสามในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มสิบสามจังหวัดที่ก่อนหน้านี้คุณได้ไปแล้ว สองพันห้าร้อย บาทและกำลังจะได้เพิ่มอีก สองพันห้าร้อย บาท เงินจะโอนให้คุณนะครับยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดกันยายนครับ เอาเห็นไทม์ไลน์แบบนี้แล้วกรุณากลับไปตรวจสอบว่าผูกพร้อมเพย์ ผูกพร้อมเพย์หรือยังนะครับผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนและเป็นบัญชีที่เดินสะพัดด้วยนะฮะบัญชีที่ไม่เดินสะพัดไม่ได้นะครับมิฉะนั้นแล้วตรวจสอบส่วนคนที่มีปัญหาเอ๊ะโอนเท่าไหร่โอนไม่ได้สักทีกรุณาไปตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลเป็นนายเป็นนางเป็นนางสาวชื่อสกุลถูกไหม ติดต่อประกันสังคมนะครับซึ่งถ้าติดต่อแล้วแก้ไขข้อมูลแล้วนะครับเงินจะโอนตกหล่นให้คุณทุกวันทุกวันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์นะครับอ่ะแจ้งเป็นไทม์ไลน์แล้วนะ